ตัวไหมเดี๋ยวผมดู
ได้ไหมครับน่าจะได้
ไม่ได้พี่ หัวหายไอ
เอาแค่ตัว body
อ๋อหมายถึง body โอเค
ใช่ครับ
ถ้า body ได้ครับ โอเคโอ้โฟกัส
ตัวนี้นะครับเป็นโป่งธรรมดา
ครับ แต่
จากโป่งธรรมดาหนึ่งตัว
ที่ มันจะไม่เห็น volume
ต้องถอยหลังไปหน่อยไหม
เดี๋ยว ถอยหลังมาหน่อย แต่มันจะเห็นหน้าพี่เลยนะ
ครับพี่ ไม่เป็นไรครับ
เออได้
จากโป่งธรรมดาหนึ่งตัว
ครับ
อันดับแรกก็คือ ทรานอะคูสติกนะครับเราจะติดทรานอะคูสติกก่อน
อืม
จากนั้น ก็มาตามด้วยวงจรเพื่อจะใส่ของเป็นของปิกอัพกีตาร์ไฟฟ้านั่นแหละนะครับแต่ว่า เราก็มาใช้ในงานนี้ก็เพื่อมาผสมกับภาคของทางทรานอะคูสติกนะครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดมาเป็นแบบนี้ โดยภาคไปภาคของกีตาร์โปร่งก่อน นี่คือเสียงจากปิกอัพนะครับที่เราผสมแล้วก็ใส่ capacitor เพื่อช่วยในเนื้อเสียง ถัดมาก็จะเป็นแก๊กที่ผสมก็คือนำเอาเสียงเมื่อกี้ผสมกับทรานอะคูสติก
อืม
นะครับมันก็จะได้แบบนี้ อันนี้ทรานอะคูสติกนี้เราต้องตั้งเองนะครับเราอยากจะตั้งแบบไหนก็ได้จะตั้งใส่ chorus delay อะไรก็แล้วแต่เรานะครับที่เราชอบ นี่ก็จะมี chorus delay มี chorus มี reverb มีอะไรนิดหน่อย
อืมครับ
ทีนี้ก็มาถึงแก๊กนี้เราใช้เป็นตัวสำหรับตัดสัญญาณนะครับก็คือเป็นข้างหลังก็คือจะเป็นของทางอะคูสติกล้วนๆ
อืม
ก็จะคล้ายๆกันแหละครับเพราะว่าเป็นทางอะคูสติกกับตัวเนี้ยมันก็แค่มีความ เป็นตัวหน้าขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเองนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือนี่ก็ถ้าทางอะคูสติกผสมไฟฟ้า
อืม อืม
ตอนนี้น่าจะเป็นตัวเดียวในประเทศไทย <laughs> ความซนของเจ้าของ
<laughs> ตัวแรกด้วยในชีวิต <laughs> อยากลองครับพี่ฝีมือเจ๋งครับขอบคุณนะ
ลองดูครับ
อันนี้ผม stop ให้ไหมครับ
ครับ
อ่า